ตัวนี้เป็นชุดชายน้อยนะที่จองไว้นะครับผมก็ขยับไว้ให้สามตัวนะครับ ผู้แดงสองตัวนะครับตัวตัวนี้ที่เลี้ยงลูกนี่ตัวแม่ชายน้อยเลยนะครับแม่เลี้ยงเองเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ตัวเมียสีดำนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ สีแดงนะครับ นี่ตัวผู้นะครับสีแดงเหมือนกันนะครับ ตัวผู้แดงสองตัว ตัวเมียดำตัวนะครับ ไก่แข็งแรงนะครับอ่าถ้าจะให้ผมส่งให้เลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นแม่ชายน้อยเลยนะครับเนี่ยแม่เลี้ยงเองเลยนะครับคอกนี้ครับ ทุกครั้งผมจะให้แม่มือปืนเลี้ยงให้นะครับแต่ชุดนี้ผมให้แม่ตัวเองเลี้ยงแทนนะครับ